อ่า วันนี้ก็พามาเบิ่งค่ะ อ่า เฮามาเบิ่งบักเขียบบักน้อยหน่าเนาะ เฮาสิเฮ็ดนอกฤดู ปีนี้ก็ริดใบแล้วนะคะ แต่งใบเด้อ อันนี้เป็นการทดลองอีกปีที่สองของการทำน้อยหน่านอกฤดูค่ะ ปีที่แล้วเฮาตัดกิ่งเนาะ ลูกชายเพิ่นตัดกิ่งออกหมดเลยนะคะ ตัดกิ่งแต่งกิ่งแล้วก็ริดใบ ปีนี้เพิ่นก็เลยว่า ปีกายนี่ปัญหาเนาะที่เฮาเฮ็ดที่แต่งกิ่งคัก จนว่าต้นเหลือแต่ต้นกิ่งขอหลอแขแหลเพิ่นว่า พอมันโป่งขึ้นมาใหม่ มันต้องมาสร้างกิ่งใหม่ว่าซั่น เฮ็ดให้หน่วยผลผลิตมันหน่วยน้อยว่าซั่นว่า ลูกชายก็เลย ปีนี้เฮาเฮ็ดใหม่แม่ว่าซั่น อั่น เฮาริดแต่ใบว่าซั่น กิ่งเขายังจ่งไว้อยู่ให้เพิ่นป่งแต่ใบ แล้วเพิ่นก็สิออกมาเป็นหน่วยเลยว่าซั่นว่า นี่ก็พาแม่มาริดใบเด้อค่ะนี่ อันนี้บักเขียบปีนี้เนาะ ว่าจะเฮ็ดฤดูที่สองนี่ค่ะ ฤดูแล้งนี่ล่ะ ให้น้ำให้ปุ๋ยแล้วก็ริดใบแล้วก็ให้น้ำให้ปุ๋ยค่ะพี่น้อง นี่กำลังเริ่มแล้วนะคะ ฤดูกาลใหม่ของบักเขียบนะคะกำลังเริ่มแล้ว เดี๋ยวเบิ่งว่าเพิ่นสิเป็นหน่วยบ่เด้อค่ะ ปีนี้เนาะ ได้ข่าวว่าสิมีฤ ได้ข่าวว่าสิแล้งคัก เฮาก็รดน้ำเอาล่ะค่ะ ปลงใบแล้วค่ะพี่น้อง อาทิตย์ว่างหั้นยายลีมา มา มาริดใบเพิ่น ปีนี้บ่แต่งกิ่ง แต่ริดแต่ใบซื่อๆ ให้เบิ่งว่าผลผลิตมันสิออกมาเป็นแบบใด ปีที่แล้วเพิ่นบอกว่ามันหน่วยน้อยว่าซั่นว่า มันซั่วสิเลี้ยงเทิงกิ่งเลี้ยงเทิงหน่วยว่าซั่น ปีนี้นี่ให้เพิ่นเลี้ยงแต่หน่วยซะเนาะแม่ว่านะ เพิ่นก็เลยพาแม่มาริดแต่ใบออกนะคะ อันนี้คือฤดูกาล อ่า นอกฤดูกาลเนาะของ ของบักเขียบปีนี้เด้อค่ะ น้อยหน่านะคะ ของดรีมแลนด์ฟาร์มสามพี่น้องเนาะ มันก็บ่มีหลายปานใดพี่น้อง แต่ว่าเราก็ลองเบิ่งเนาะ เป็นการทดลองเด้อค่ะ ทดลองบักเขียบนอกฤดูเนาะ ปีที่แล้วเราเฮ็ดไปแล้วก็ออกหน่วยดีอยู่ค่ะ ออกหน่วยดกเติบจะเฮ็ดนี่ล่ะ ปีที่แล้ว ปีนี้เป็นปีที่สองที่เราทดลองนะคะ อ่า เรามาเบิ่งนำกันแล้วกัน ว่ามันสิเป็นจั่งใด อันนี้การเกษตรต้องเป็นการทดลองนะคะ ทดลองเหมือนงานวิจัยนี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ละ แต่ละครอปหรือว่าแต่ละฤดูกาล เราก็เฮ็ดข้อมูลไว้ว่า ปีนี้เป็นจั่งซี้ เราก็บันทึกไว้เนาะว่าฤดูกาลนี้ วันที่เท่านี้ เราเฮ็ดอิหยังแหน่จั่งซี้แหมค่ะ อยู่นี่จะเป็นการทดลอง เป็นการศึกษาไปนำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สรุปผลว่า อ่า ผลออกมาเป็นจั่งใดจั่งซี้แหมค่ะ ปีหน้าเราก็สิเฮ็ดอย่างอื่นอีกนะคะ อยู่นี่ว่าแม่นศูนย์ทดลองพี่น้อง ศูนย์ทดลองพันธุ์พืช ศูนย์ทดลองการผะ เอ่อ การออกผลผลิตของพืชที่เราปลูกแต่ละชนิดนี่ล่ะค่ะ เนาะ ซายายลีบ่ได้เดะ อั่น ซา เฮ็ดไปเรื่อยๆแหมค่ะ ตามที่เลาอยากเฮ็ดนะ อันนี้เป็นความสุขของเลาเนาะค่ะ เออ ผู้ใดห้ามก็บ่ได้ดอก เพราะว่าอยากเฮ็ดนะคะ ความมันนี่บ่ บ่เข้า เข้าไผออกไผค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ มื้อนี้ก็เอาบักเขียบมาฝากเนาะ บักเขียบฤดูแล้งค่ะ อัปเดต การทำ บักเขียบนอกฤดูนะคะ ของฤดูกาลปีหกหกนะคะ ย่างปีหกเจ็ดเด้อค่ะเด้อ เดือนธันวาเนาะ ตอนนี้ธันวาปีหกหกค่ะ